สวัสดีครับคุณลูกค้านะครับ วันนี้นะครับมากับผมอีกแล้วนะครับซุปตั้มนะครับ วันนี้มาเจอกันคลิปสั้นๆ ครับผม กับ Xpander GT นะครับสีขาว 2022 นะครับโปรโมชั่นแต่งเต็มนะครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นโลโก้นะครับ Xpander สีโครเมียมแบบนี้นะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ มีให้เลือกหลายสีนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้า Alphard นะครับโลโก้แดงนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกรอบป้ายนะครับ แล้วก็ชุดสเกิร์ตนะครับ รอบคันเป็นของโคนอสนะครับ พร้อมไฟ LED นะครับ ไฟส่องสว่างหน้านะครับ ก็เป็นหลอดไฟ LED นะครับของมิซูมอเตอร์นะครับ ตัวนี้มีให้เบิกแล้วนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นชุดสเกิร์ตนะครับ ตัดเดินเส้นแดงแบบนี้นะครับของโคนอสนะครับ แล้วก็จะมีเบ้ามือกันรอยนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็กันสาดด้านบนนะครับ 4 ชิ้นนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเอาดูด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นชุดสเกิร์ตแบบนี้นะฮะทรงท่อหลอกนะครับเรียบๆแบบนี้ แล้วแต่คุณลูกค้าชอบนะครับได้หมดเลยนะครับ มีประมาณ 10 กว่าแบบเลยนะครับ แล้วก็ภายในนะครับติดตั้งเป็นจอหน้าจอเพดานนะครับ Quick Charge นะครับแล้วก็กล้องบันทึกหน้ารถพร้อม memory card นะครับ ตัวนี้มีที่พักแขนให้แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ปลดล็อกระบบต่างๆนะครับโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากได้เป็นรถ7ที่นั่งแบบนี้นะครับ Xpander นะครับหรือ Xpander Cross นะครับ Xpander GT นะครับโปรโมชั่นเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นข้าราชการนะครับมีดอกเบี้ย 0.99 นะครับ ตอนนี้ที่พิเศษขึ้นมานะครับ หรือว่าต้องการเป็นโปรโมชั่นแต่งเต็มแบบนี้ก็แต่งให้รอบคันเลยนะครับ ก็มีโลโก้เบ้ามือกันสาดถาดท้ายเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็สครับเพจกันรอยนะครับนี่แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ จอหน้าจอเพดานนะครับ แล้วก็เป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็กระจังหน้า Alphard โลโก้แดงแบบนี้นะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ ก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับซุปตั้มนะครับจากมิตซูบิชิสาขานวมินทร์นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 099 619 4191 นะครับ 099 619 4191 นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถออกได้นะครับ โปรโมชั่นดาวน์ต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 39,900 นะครับ 39,900 เนี่ยส่งฟรีด้วยนะครับ